อ้าวมาดูคอก กระต่ายของผมนะครับ ตอนนี้ก็เลี้ยงมาแล้ว
จ๊ะเอ๋
อุ้ยมาจากไหนเนี่ย <coughs> เลี้ยงมาเกือบห้าหกเดือนแล้วนะครับแรกๆก็หนึ่งสองสามแม่ นี่ก็สะสมเรื่อยๆอ่าเลี้ยงเล่นๆนะครับไม่ได้ศึกษา อันนี้ เอ็น ดี นะครับ เอ็น ดี อ่า เอ็น ดี เอ็น ดี สายหูสั้น นี่พ่อพันธุ์ เอ็น ดี นะครับ อันนี้ก็ เอ็น ดี กับลูก นี่ เอ็น ดี แม่ท้อง ฝั่งโน้นก็จะเป็น เอ็น ดี กับล็อปบางส่วนนะครับ
ยี่
มาทางนี้บ้างนะครับ อันนี้สายเนื้อนะครับ
ทำไม
ชินชิล่า ครับ ท้องแล้ว นี่รอคลอดครับชินชิล่าเหมือนกัน รีบทำรังนะครับ อันนี้แม่ลูกอ่อนต่อไปคุณ
เอ้ย
มีเจ้าของฟาร์ม
เอ้ยเย่ หวัดด
แม่ลูกอ่อน
ี
อ่า
ดูลูกมันด้วย
ให้อาหารก็จะเป็นหญ้าสดเนาะน้องสุขใจเนาะเป็นหญ้าสดแล้วก็เป็นฟางนะครับแล้วก็เป็นอาหารเม็ด
ลูกของคนนั้นก็มาแล้ว
อ่าอาหารเม็ดเราที่เราให้ก็คือ
พ่อจ๋า
เป็นอาหารสุกรนะครับหรือว่าอาหารหมูเล็กนี่เป็นเม็ดเป็นเม็ดนะครับ
นี่ดูนี่ค่ะกระต่ายมันแอบอยู่นี่ค่ะ
อืม
มันแอบอยู่นี่
อ่า
เอ๊ะ จะหนีบหัวหนูนี่ไงพ่อ
ลักษณะกรงของเรานะครับเป็นกรงพื้นไม้นะครับก็เป็นพลาสติก
พ่อจะหนีบหัวหนูได้ไง
เอ้ยเป็นกรงเหล็ก นะครับ ฝั่งนี้บ้างนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสายเนื้อเหมือนกันนะครับสามตัว นี้รอคลอดทั้งหมดแล้วนะครับ น่าจะต้น เดือนหน้าหรือกลางเดือนหน้านะครับก็จะได้ผลผลิต